ฝาท้าย Rocco นะคุณเหลียงเขามีนี่ดู
อะไรอ่ะ
ผ่อนแรงนี่ไง
อ๋อ
ดูดิ อ่ะนี่สองนิ้วแอร์นะคุณเหลียงนะ
นิ้วชี้อันนิ้วชี้ขึ้นอ่าเห็นไหม
อ่านี่มันจะมีให้เลยนะสำหรับตัว Rocco เท่านั้นนะแต่ว่าพวก Prerunner เนี่ยไม่มีให้ก็จริงแต่สามารถซื้อเพิ่มได้
ติดเพิ่มได้ไม่กี่ตังค์
ใช่ค่ะ
พันกว่าบาท
ใช่
liner ของ Rocco นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย
ก็เป็นเป็นแบบไร้ขอบ
หลายขอบ
อ่า
หลายขอบเห็นไหมไม่มีขอบ
ใช่ปกติมันจะมีขอบครอบตรงนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าบาง
ลูกลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบนะ
ใช่บางคนเขาแบบเอาไว้แต่งไงแต่งซิ่งเขาก็แบบไม่อยากให้มีขอบมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อเพิ่มก็มีเหมือนกันแต่ว่านี่
อ่า อ๋อ
Rocco ยังไงก็คือ Rocco นะคุณเหลียง
อ่าคราวนี้ผมชอบมากเลย Rocco ยังไงก็คือ Rocco
มันคือ roll bar
มันคือ sport bar ครับ
อ่าเออ
sport bar sport bar เรียก roll bar เนี่ยมันถูกไป
อ๋อมันคือ sport bar
อ่ามันต้องเรียก sport bar sport bar ตัวนี้นะครับ มีไฟมาให้ด้วยนะ
เออลูกค้าบางคนไม่รู้นะ
มีสามดวงนะ มีตรงนี้หนึ่งดวง